อ่าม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 า มามันเอานายกใหม่เฮานายกเทศบาลเมืองคนแรกนะครับ นี่สุดยอดเลยต้องกราบเบอร์สองเท่านั้นนะครับ มา หมอสันนะครับ หมอสันพัฒนาเมืองพลพิสัยนะครับขอบคุณ กำลังแรงใจจากพี่น้องชาวบ้านจอมนางนะครับ นี่ มาจ้าขอบคุณครับมาเอาข้องเอาข้องสงกรานต์เท่านั้นนะครับ นี่มามาเชิญครับ เชิญครับมามาพร้อมสมาชิกสภานะครับ มา ผู้สมัครสมาชิกนะครับ เบอร์เจ็ดถึงสิบสองนะครับ เอออ่าผู้ใหญ่ผองก็มาซอยกันครับ ผมมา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 หาเสียงซอยกันพี่น้อง ก็เป็นการหาเสียงแบบประชาธิปไตยนะครับ นี่เพื่อคัดสรรนายกสวัสดีครับ ขอบคุณครับอ้าวมามามาสทท่านนี้ก็ได้นะโอเคขอบพระคุณครับ จ้าเป็นกำลังใจให้นะครับ ผู้สมัครนายกนะฮะ นายกเทศบาลเมืองพลพิสัยคนแรกนะครับ นี่ผู้สมัครนายกท่านคุณหมอสัน นายแพทย์สรรสุนทรธนากลนะครับ พร้อมด้วยสมาชิกนะครับผู้สมัครสมาชิกสภานะครับ นี่มาช่วยกันทั้งสามเขตทั้ง นะครับ กาเบอร์ เบอร์เจ็ดถึงสิบสองยกทีมนะครับ ทีมหมอสรรพัฒนาพลพิสัยขอบพระคุณ พ่อแม่พี่น้องชาว ชาวบ้านจอมนางนะครับ ทั้งสองหมู่นะครับ มาให้กำลังใจวันนี้นะครับมาอ่ามาแล้วนะครับ หมอสรรนำทีมนะครับหมอสรรนำทีมทีมรักพลพิสัยนะครับ พัฒนาเมืองพลพิสัยนะครับ มาขอคะแนนนะครับ กับพี่น้องในเขตบ้านจอมนางนะครับ เพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ เลือกทีมหมอสรรพัฒนาพลพิสัยนะครับ อ่ะ เลือกนายกเบอร์สองนะครับ และสมาชิกสภาเจ็ดถึงสิบสองนะครับอ่ะ ฝากด้วยนะครับผมฝากด้วยครับ อ่า <laughs> อ่า มาหมอสันมาเยี่ยมนะครับมาขอคะแนนนะครับมาฝากในเด้อครับเด้อจ้ะนายกเบอร์สองนะครับ สมาชิกสภาเจ็ดถึงสิบสองนะครับจ้า มาแล้วนะครับที่หมอสันนะครับ พัฒนาเมืองพลพิสัยนะครับมาขอคะแนนเด้อครับ เด้อมาเยี่ยมมาหยามาหา อ้าวมามาขอขอขอซอยในเด้อจ้าเด้อ นายกเบอร์สองนะครับ สมาชิกสภาเจ็ดถึงสิบสองยกทีมนะครับ จ้าภูมิพัฒนาเนาะจ้ามามามาจ้ามาแล้วนะครับทีมหมอสันพัฒนาเมืองพลพิสัยนะครับ มาคุณหมอสันนำทีมมาขอคะแนนนะครับ ที่ตลาดบรรจำนางนะครับ จ้านะครับมาสวัสดีครับ จ้าฝากหมอสันนะครับ นายกเบอร์สองนะครับ อ่าแล้วก็ทีมสทเบอร์เจ็ดถึงสิบสองนะครับ ครับผมมาอ่ะ ทั้งสามเขตเลือกตั้งนะครับ เบอร์เจ็ดถึงสิบสองนะครับ สมาชิกสภานะครับอ่า อ่าบรรยากาศตลาดแลงจอมนางนะครับมาอ่ะคึกคักคึกคักจ้านะเพื่อการพัฒนานะครับ เพื่อการพัฒนาก็โปรดเลือกนายกหมอสรรเบอร์สองนะครับผมด้วยสมาชิกสภาเบอร์เจ็ดถึงสิบสองยกทีมนะครับ
ยามาเบอร์แปดนายบุ
คุณหมอสรรมาเยี่ยมนะครับมาขอคะแนนนะครับนำทีมงานมาที่ตลาดจอมนางนะครับจ้า
ยกทีมนะครับ
จ้าฝากจ้าแม่ฝากนะครับจ้า
นะคะฝากเลยเด้อ
จ้า จ้าดีครับ ฝากนะครับจ้า เอาผู้มาพัฒนานะครับเนาะจ้า มามาอ่ะประการพัฒนานะครับเรื่องนายกเบอร์สองนะครับสมาชิกสภาเบอร์เจ็ดถึงสิบสองยกทีมนะครับอ่า ทีมหมอสรรพัฒนาพลพิสัยนะครับ
โครงสร้างพื้นฐานทั้ง ยี่สิบหกนะหนองสวง
จ้า
สวนสาธารณะหนองปลาไหลเป็นต้น สาม ส่งเสริมงานประเพณีทุกหมู่บ้านและพัฒนาต่อยอดยกระดับ
ฝากนะครับมา เออ
ประเพณีแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานให้ยิ่งใหญ่ติดอันดับประเทศและมีชื่อเสียงระดับโลก สี่ ปรับปรุงบ่อขยะเก็บขยะทุกวัน ห้า ปรับปรุงภูมิทัศน์ชุมชนทุกหมู่บ้านให้สะอาดสวยงามน่าอยู่มีอัตลักษณ์ของตนเองโดยการมีส่วนร่วมของประชาชนและผู้นำชุมชนทั้งผู้ใหญ่บ้านประธานชุมชนใจต่อผู้สูงอายุผู้พิการผู้ยากไร้ให้สวัสดิการที่ดีและมีคุณภาพ เจ็ด ส่งเสริมกีฬาทุกประเภทส่งเสริมเยาวชนทุกระดับเปิดเวทีให้มีการแสดงออกและสร้างสรรค์ แปด สนับสนุนส่วนราชการมูลนิธิสมาคมกู้ภัยหรือองค์กรที่บำเพ็ญประโยชน์ให้สาธารณะ เก้า เพิ่มประสิทธิภาพในการจัดบริการสาธารณะให้แก่ประชาชน
ครับมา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  มีแต่คนหักแพงกันนะครับนี่ครับผมอ่า ให้หมอสรรเข้ามาพัฒนานะครับ อ่าฝากนายกเบอร์สองด้วยจ้าสมาชิกสภาเจ็ดถึงสิบสองนะครับจ้า อ่า
บาลนะครับซึ่งเราเพิ่งตั้งเป็นเทศบาลเมืองใหม่ๆเราก็ต้องเข้ามาพัฒนาต่อยอดนะครับเพื่อให้สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้น เป็นการพัฒนาต่อเนื่องในช่วงเปลี่ยนผ่านซึ่งเราเพิ่งสร้างเทศบาลเมืองสำเร็จเราก็อยากจะพัฒนาต่อนะครับมันขอ พวกเราจะขออาสามาพัฒนาบ้านของเรา แต่มีข่าวนิดนึงที่ พี่น้องชาวตลาดได้แจ้งผมนะครับผมเลยต้องมาปราศัยวันนี้ที่ตลาดจอมนางนะครับมีคนไปปล่อยข่าวว่าถ้าพวกผมเข้ามาบริหารจะมีการปิดตลาดหรือย้ายตลาดอันนี้ไม่ใช่นโยบายของผมนะครับไม่ใช่ความจริงครับพี่น้องครับไม่ใช่ความจริงนะครับ
เอ๊ไม่ใช่ความจริงครับ
ไม่ใช่นโยบายของเรา นโยบายของเรามีแต่ส่งเสริมนะครับมีแต่พัฒนามีแต่ทำให้ดีขึ้นนะครับ อันนี้เป็นตลาดที่ผมฝากท้องไว้ตั้งทุกวันนะครับผมมาซื้ออาหารไปทานประจำนะครับเป็นตลาดที่เป็นสัญลักษณ์เป็นของดีเป็นการสร้างรายได้ให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่
เป็นสิ่งที่ต้องส่งเสริม
เป็นสิ่งที่ต้องส่งเสริมนะครับ แล้วก็ที่ต้องมาจัดเช่นการจราจรเรือในความสะดวกต่างๆให้มากขึ้นให้ดีขึ้นนะครับและเราจะมีโครงการจะสร้างลานนาคาเบิกฟ้าที่บริเวณวัดจอมนางจนตลอดแนวนะครับจนถึงลานสี่เพื่อให้เพิ่มพื้นที่การเดินการชมการเที่ยวของพี่น้องประชาชนนะครับเขามาชมริมโขงเขาจะได้มาซื้อของคนมาแวะนะครับจะได้มาซื้อของบ้านเรามากขึ้นนะครับตลาดก็จะได้คึกคืนขึ้นเพิ่มพื้นที่การค้าเพิ่มพื้นที่การขายเพิ่มคนมาซื้อนะครับเพิ่มการขายขึ้นเราจะคิดเรื่องใหญ่ๆพวกนี้นะครับการย้ายตลาดการเปลี่ยนตลาดไม่มีนะครับไม่ใช่นโยบายของพวกเราครับพี่น้องครับโปรดอย่าหลงเชื่อครับ ก็วันนี้ก็มีดีใจนะครับที่ได้มาพูดด้วยตัวเองนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ใกล้เลือกตั้งก็อาจจะมีการ ป้ายสีโจมตีกันบ้างก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นสีสันแต่ผมไม่โจมตีใครนะครับผมมีแต่สร้างอย่างเดียวพัฒนาอย่างเดียวครับพี่น้องครับ ขอให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็โปรดไว้วางใจพวกเราให้มาพัฒนาเทศบาลเมืองโพนพิสัยให้มาพัฒนาตลาดจอมนางให้ดียิ่งขึ้นให้การค้าการขายรุ่งเรืองยิ่งขึ้นให้พี่น้องอยู่ดีกินดีพี่น้องร่ำรวยขึ้นนะครับมีอะไรที่อยากให้พวกเราพัฒนาอยากให้เราปรับปรุงก็ให้พี่น้องแจ้งนะครับผู้นำชุมชนหรือแจ้งที่ทีมงานผมโดยตรงนะครับเราจะมาช่วยดูแลพี่น้องทุกอย่างครับทีมโพนพิสัยของเรานะครับทีมหมอสรรยินดีรับฟังทีมเรารักและห่วงใยใส่ใจทุกปัญหาครับพี่น้องครับ
อ่า ครับ
หมอสรรใจถึงพึ่งได้ครับพี่น้องครับ
อ่าฝากหมอสรรนะครับเบอร์สองนะครับอ่า
ตลาดจอมนางต้องยังคำอยู่พัฒนาต่อไปครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องชาวตำนางทุกท่านนะครับที่
อ่า
วันนี้เราอาจจะมารบกวนนะครับการจราจรนิดหน่อยนะครับแต่รู้สึกยินดี ที่เห็นพี่น้องจำนางมาต้อนรับอย่างคับคั่งเช่นเคยนะครับขอให้ทุกท่านค้าขายร่ำรวยนะครับมีสุขภาพที่ดีเหมือนเดิมนะครับ
อ่าฝากเบอร์สองนะจ๊ะแม่เบอร์สอง
ทีมหมอสันพัฒนาโพนพิสัยรับปากว่าเราจะมาพัฒนาบ้านเมืองนี้ให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปเพื่อพี่น้องของเราครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สองนะครับผมอ่าอ๋อนี่ไงคุณหมออ๋ออ๋อ <laughs> มาครับ ฝากด้วยจ้าแม่ฝากด้วยครับจ้า จ้าสวัสดีจ้าแม่ฝากด้วยครับแม่สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าแม่ขอบคุณครับ จ้า อ่ามาแล้วจ้ะแม่นายกเข้ามาแล้วนายกเบอร์สองเด้อมาหาฮอดบ้านฮอดเงินจ้ะมาขอคะแนนจ้ะแม่ จ้าโอ้เพิ่นกำลังแยกข้าวสารได้ข้าวไหม้กิน จ้า ฝากนะครับจ้าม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 าหามาฮอดฮอดเสียงผักเสียงนาโอ้ฮอดแปลงผักริมโขงเด้อมาขอคะแนนครับ ลูกหลาน มากราบมาไหว้คุณพ่อ จ้าครับผมครับผม มามามาผักสดผักปลอดสารพิษบ้านจอมนางนะครับนี่วิถีชีวิตไทยบ้านเฮาทุกอย่างก็จะคงไว้อนุรักษ์ไว้แล้วก็ต่อยอดนะครับเพื่อพี่น้องประชาชนบ้านเราอยู่ดีกินดีต่อไปนะครับผม จ้า จ้า มา จ้าขอบคุณนะครับจ้า สวัสดีครับมามามา
ฝากด้วยนะคะเบอร์สองนะคะบาง
จ้า ทีมงานมาขอคะแนนนะครับจ้า
นะคะเจ็ดแปดเก้าสิบนะคะ
มามาคุณพ่อมาเอาถ่ายรูปกันแน่มามาทีมงานหมอสันมาขอคะแนนนะครับ นายกเบอร์สองนะครับ สมาชิกสภาเจ็ดถึงสิบสองนะครับอ่ะ มาฝากนะครับนายกเบอร์สองนะครับจ้า ครับผม ครับผมฝากนะครับจ้าฝากด้วยจ้าเด้อแม่ฝากด้วยจ้าลูกหลานมาขอคะแนนนะครับจ้า จ้าขอบคุณครับยกทีมจ้า ฝากนะครับจ้า ขอบคุณนะครับจ้า
สองค่ะ สิบสองนะคะ
เดี๋ยวพอเด้อหมอสันมาแล้วจ้าผู้จะพาบ้านเมืองพัฒนาเด้อครับมาขอคะแนนฮอดบ้านฮอดเฮือนจ้ะ นายกเบอร์สองนะครับสมาชิกสภาเจ็ดถึงสิบสองนะครับ จ้าเอาทีมนี้แหละจ้ะพ่อทีมนี้ของแท้แน่นอน
เจ็ดถึงสิบสองนายกเบอร์สองพ่อ
จ้า ครับผม แล้วจ้ามาคุณยายมานั่งค่ะ <laughs> อ๋อเอาเอาเอาจ้าเออผู้หนึ่งยืนยากผู้หนึ่งนั่งยากมานี่เอาเออจ้าเอามามาเอาคุยกับผู้นี้ก่อน ลูกหลานมาขอคะแนนได้แม่เด้อมาฝาก เอาผู้มาพัฒนาบ้านเมืองเฮาเด้อจ้า
ทีมสอทอผมเด้อ
จ้าลูกหลานในทีมสสนี่มา
แก้ปัญหาน้ำท่วมใหม่ว่าให้มันมีอีก เอาเทียถนน
จ้า อ่ามา จ้าผู้นั่นยืนยากอ่ะผู้นี้ผู้นี้นางยากวันนี้ <laughs> จ้าเอาฝากนะครับมามานายกเบอร์สองเข้ามาแล้วจ้ามาแล้วครับพ่อฝากในเด้อจ้าเด้อจ้าอ่ามามาเบอร์สองนะครับผู้สิพาพัฒนาเด้อครับบ้านเฮาสิได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับนายกเบอร์สองนะครับสมาชิกสภาเจ็ดถึงสิบสองนะครับจ้า
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกน้อง
เออ อ่าขอบคุณครับทีมงานทีมงานพ่อสงกรานต์นี่แหละเอ้ยมา มาคุณยายคุณยายมาฝากพาลูกหลานมาฝากนายกเฮาเด้อเบอร์สองจ้า จับแขนเอาแม่จับแขนเอานายกเฮา
เริ่มเบอร์เจ็ดถึงเบอร์สิบสองสอทอบัตรมันมีสองใบใบแรกนายกเบอร์เดียวเบอร์สอง ถึงเบอร์เจ็ดถึงสิบสองก็เลือกคุณทิม จะได้มาพัฒนาได้ไหมเด้อ แม่ว่าอธิบายครับ
เออจ้าจ้าลูกหลานเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังจ้า
เอามาอธิบายยายฟัง
จ้าเออจ้าฝากดูแลนะครับจ้า
เบิร์ดจอมนางเลยพี่อ้อมเด้อผู้เฒ่าต้องมาต้องมาเฮ็ดมามาเฮ็ดโฆษณาให้ยาย จ้าจ้าแม่อสมอนี่
มาแล้วนะครับมาแล้วมามาเยี่ยมมายามขอคะแนนคุณแม่
มาหาแม่ได้ครับทีมงานแล้วทีมงานสอทอเจ็ดถึงสิบสอง นายกนายกเบอร์สอง ยืนก็ได้
จ้าลูกหลานทีมงานนายกเบอร์สองจ้าสมาชิกสภาเบอร์เจ็ดถึงสิบสองจ้า
มองอย่างมันสั้นเด้อระวังรถ
ทางมันชัน
ไปไกลเงินเด้อระวังเด้อ
จ้า มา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 ขึ้นฮอดขึ้นฮอดจ้าขึ้นฮอดคือเก่า หักคือเก่าหักคือเก่า อ่าเชิญค่ะเชิญมามามาเอาหมอสารพาทีมงานมาหานำเด้อจ้า มามาแล้วเด้อจ้าเด้อเอาสาวงามบ้านจอมนางนะครับมาถ่ามาถ่าคุณหมอ จ้ามามามาลูกหลาน เออลูกหลานมาหา
ยับเข้าไปยายฟอยยับ
ป้ามามามา นี่แหละตัวแม่ตัวมัมตัวมันดาของแท้นะครับของแท้บ้านจอมนางนะครับมามาเสียงสนับสนุนคุณหมอสารและทีมงานนะครับนี่มา ครับผม
สู้สู้เจ็ดเก้าแปดสิบเอ็ดสิบสองเบอร์สองสู้สู้
อ้าว
พร้อมกันเบอร์สองสู้สู้เบอร์สองสู้สู้เบอร์สองสู้สู้
โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด เออาตาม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 าขอคะแนนเสียงนะครับมาฮอดบ้านฮอดเฮือนเลยจ้ะ คุณหมอสันนะครับนำทีมทีมพัฒนาพลพิสัยนะครับทีมหมอสันพัฒนาพลพิสัย ครับผมฝากนะครับจ้า
ศักยภาพเป็นที่รักและเป็นที่พึ่งของ
จ้า มามามาเกินฮอดเกินฮอดคุณหมอมาแล้วเด้อจ้าเด้อเบอร์สองเด้อครับ
ทีมงานทีมงาน
จ้า
สวัสดีครับแม่
จ้าฝากด้วยครับเด้อจ้า
สอทอดเจ็ดสิบสองเลยเด้อ ได้ครับผมด้วยครับ
จ้า
โอ้ยกำลังอยู่ผมนอกเนี่ย
เออจำได้
จ้า
ไป
อ้าว
ไปไปบอยจะใต้อาหารเลย
เออ ปีใหม่แล้วเบาๆนะปีใหม่เบาๆนะ
<laughs>
ครับครับครับนะอย่าลืมนะพอดีพอดี
ครับครับ
ทีมนี้มีผู้หญิงสวยๆคนเดียวนี่แหละจ้อย
จ้าครับผมจ้า
ทีมนี้มีผู้หญิงสวยๆคนเดียวนี่แหละ
ครับผม
มาตรฐานมาดูมาคารวะ
จ้าครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ จ้าเชิญนะครับเชิญนะครับ จ้า
มาพัฒนามามาคารวะคารวะผู้หลักผู้ใหญ่ของเรา
ครับผมครับผมจ้า
เชิญครับครับผู้หญิงเชิญครับ
จ้า
ฝากเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะ พัฒนาฝากสทด้วย เจ็ดถึงสิบสองนะ
ที่ปี เอายกทีมไปดิ
ยกทีมครับยกทีม อ่านายกเบอร์สองมาแล้วเด้อครับเด้อคุณพ่อคุณแม่จ้า เออมาขอคะแนนนะครับจ้า
ฝากทีมงานของเด้อสทผม
จ้านายกเบอร์สองนะครับสมาชิกเจ็ดถึงสิบสองด้วยครับเด้อจ้า
ช่วยพัฒนาบ้านเรา โชคดีปลอดภัยเรามีแห้งลม ลมลมอยู่ใส่ลมอยู่นี่เหรอ
จ้าต้องคอยย่างคุณแม่จ้า
ค่อยๆไปได้ไหมได้ไหม
จ้ามาคุณหมอมาแล้วครับจ้า
แม่สวัสดีครับ ยกอธิบาย
จ้ามามามาคุณหมอมาแล้ว
ไอ้สอนทอด กาหลังเหล็กเพราะว่ามันจะบดมันจะมันจะอยู่แนวตั้งเรียกลงสิเนาะมันจะมีหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดไปก็เอาเลยมาเลยหนึ่งหกเลยมาเลยมาเริ่มเบอร์เจ็ดเลย เจ็ดปั๊บกาแจกก็กาตาม
จ้า เจ็ดถึงสิบสอง
กาแบบนี้เลยครับหลังเบอร์มันจะมีมันจะมีเลขช่องเป่านั่นแหละกาหลังเบอร์เลยกาเจ็ดกาแปดกาเก้ามาสิบสองเลย
อันนี้เขาเฮ็ดแบบนี้
อันนี้อันนี้พอเป็นอย่างลูกโซ่บางซื่อแต่แม่มันเคยเลข
จ้าลูกหลานมาฮอดมาหา
นายกกับบัตรหนึ่งแม่กับกาเบอร์สองนายก
มาฝากตัวเด้อเนี่ยครับทีมงานคุณหมอสันจ้า
เบอร์สองนายกอย่าไปเอาเบอร์อื่นอีก
อ่าคุณหมอมาเยี่ยมจ้าหมอสันหมอนิกรมาเยี่ยมนะครับโอ้ สุดยอดสุดยอดเบอร์สองเบอร์สองเอ๊ อ่า เบอร์สองเบอร์สอง อ่าขอบคุณครับ
เยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยม
อ่าเบอร์สองนายกเอาสมาชิกเจ็ดถึงสิบสอง อ่า ยกทีมยกทีมขอบคุณครับขอบคุณครับจ้าโอ้ขอบคุณครับขอบคุณ นี่กำลังใจจากพี่น้อง กำลังใจจากพี่น้องมาจำนางนะครับอ้าว ก็ยังให้กำลังใจคุณหมอจำได้เดี๋ยวจะไปเลือกอ่ะนะครับเพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับฝากนะครับทีมทีมหมอสารรักพลพิสัยนะครับ เลือกนายกเบอร์สองนะครับ แล้วก็สมาชิกสภาเบอร์เจ็ดถึงสิบสองยกทีมครับผมเทศบาลเมืองพลพิสัยเพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ จ้ามา จ้ามามามาขอคะแนนฮอดบ้านเด้อมาฮอดคำจากหน่อยขออภัยจ้ะ น่าเออนายกเบอร์สองนะครับ สมาชิกสภาเจ็ดถึงสิบสองนะครับจ้า
ฝากเลยเด้อเจ็ดแปดเก้า
เบอร์สองมาแล้วเด้อจ้าเด้อฝากได้เด้อจ้า
นะลูกฝากเลยเด้อ ฝากนายกเขาเบอร์สองสอทอเจ็ดคนเออหกคน
จ้าขอบคุณ
เจ็ดแปดเก้าสิบสอง
จ้า
สวัสดีครับ
ไม่น่ากาได้
ฝากในเด้อจ้าเด้อทีมงานทีมงานจ้า ที่ของเทศบาลเมืองพลพิสัยกว้างใหญ่นะครับ รวม ยี่สิบหก หมู่บ้านนะครับ แล้วก็มีหลายหมู่บ้านที่ติดน้ำโขงนะครับ นี่ก็ หลายพื้นที่ยังไม่ได้รับการพัฒนานะครับ นี่ยังเป็นถนนลูกรังอยู่นะครับ อ่าคุณยายนายกเบอร์สองมาหาฮอดบ้านเด้อขอโทษ มาคำจากหน่อยจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า จ้าทีมงานสมาชิกสภาก็มาท่านผู้บริหารก็มานะครับจ้า จ้าคุณหน้าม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 าเยี่ยมมายามนี่ <laughs> บรรณาต้อยสวัสดีจ้าคุณหน้ามามา มาหาแล้วเด้อจ้าโอ้ก็มาครับมา จ้ามาเยี่ยมมาหาฮอดบ้านคุณหน้า จ้า มาเยี่ยมมาหาฮอดบ้านขออภัยด้วยค่ะมาคำนะแม่ เพราะว่ายางทุกหลังเออยางทุกหลังแล้วมาฮอดคำ
นี่ทีมงานทีมงานเขียนงานเขานี่
จ้าแล้วก็ยังมีอีกหลายจุดที่ไฟส่องสว่างยัง ตามถนนยังไม่มีนะครับนี่คือพื้นที่ใน เขตเทศบาลเมืองนะครับตอนนี้เป็นเทศบาลเมืองพลพิสัยแล้วนะครับนี่ นี่เราใช้ไฟจากไฟฉายนะครับ ครับในพื้นที่ในซอยของบ้านจอมนางนะครับที่ยังไม่มีไฟส่องสว่างนะครับ ยังเป็น พื้นที่มืดอยู่นะครับนี่ ไฟส่องสว่าง ตามถนนไม่มีนะครับ อีกหนึ่งปัญหาของ ของเมืองนะครับที่งบประมาณไม่เพียงพอนะครับ ก็ที่เห็นไฟ มีไฟส่องสว่างบางจุดนะที่ติดไว้ก็เป็น ของบ้านนะฮะของแต่ละบ้านเขาติดเองนะครับ ในส่วนบุคคลที่ติดเองนะครับ มาแล้วเด้อครับเด้อพ่อมาหาคะแนน <laughs> มาขอคะแนนคอดบ้านเด้อจ้ะเด้อมาค่ะมามืดเนี่ยแต่นายมันมืดไว มาหาคะแนนนะคุณพ่อคุณแม่ตาสมาชิกเบอร์เจ็ดถึงสิบสองนะครับ นายกเบอร์สองนะครับอ่ะเทศบาลเมืองพลพิสัยนะครับเพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับเลือกที่หมอสรรพัฒนาพลพิสัยนะครับอ่ะ หลายจุดที่ยังไฟฟ้าส่องสว่างยังเข้าไม่ถึงนะครับ เป็นเทศบาลเมืองก็จะ ฝากถึงท่านผู้นำคนใหม่ให้พัฒนานะครับแก้ไขตรงนี้น้ำไหลไฟสว่างถนนหนทางดีนะครับเบื้องต้นสาธารณูปโภคนะครับมา สวัสดีครับมาเยี่ยมมายามนะครับเด้อมาคำในจากหน่อย อ๋อสวัสดีจ้า ไปฮอดบ้านคุณครูอยู่ครับสวัสดีครับไปห้องหาอยู่ จ้าครูมาถ่ายอยู่นี่ จ้าสวัสดีครับสวัสดีครับคุณครูครับจ้าขอบคุณครับจ้า จ้าซอยกันเด้อคุณครูครับเอาผู้มาพัฒนาเด้อจ้า จ้า จ้า
ปล่อยไปแล้วไปเห็นลูกเจ้าของมัน นำไปพอดีไปหาหมู หาหมูเขานอนอยู่ที่
<laughs>
สบายใจด้วย เอาเอาจริงคนแถวนี้ไม่ใช่ว่า ยกก็ยกเลย
อ้าวมา เพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับมามาขอกำลังใจขอคะแนนถึงบ้านนะครับทีมหมอสรรพัฒนาพลพิสัยนะครับนายกเบอร์สองนะครับสมาชิกสภาเบอร์เจ็ดถึงสิบสองนะครับเลือกตั้งเทศบาลเมืองพลพิสัยนะครับ จ้ามาแล้วมาแล้วจ้า
สวัสดีตาขุนครับสวัสดีครับสวัสดียาย มาให้บ้านเด้อตาขุน
จ้าพ่อสงกรานต์ก็มาจ้า
เอายายสวัสดีแข็งแรง
มาเมื่อไหร่พ่อตายังไม่ได้ใส่เสื้อไม่ได้ใส่เสื้อผ้า
ครับขอบคุณหลายๆยาย
จ้าขอบคุณครับ จ้าพ่อเรามายืนถ่าคุณหมอ จ้าหลายบ้านมันมันมันคำเร็วพ่อเออ
เก้าสิบเอ็ดสิบสองตาเด้อ
จังไหนก็ต้องมาหาเด้อพ่อเด้อจ้า มามามาจ้า
นะครับนายครับ ที่หน้าบ้าน
ไปเก็บหลังนี้อีก
จ้า อ่าอ่าอ่านี่มามามา
ขอบคุณตาครับบ้านโอ้ยเรา
จ้าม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 า
เรา
ได้ลุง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  เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองนี่แหละเด้อโอเคเดี๋ยวมาหาใหม่
จ้า อ่ะ
อีกสามหลัง
เดินกันต่อครับผมมามามา
อีกสามหลังค่ะ
อย่าไปหาพี่น้องนะครับอยู่บ้านทุกบ้านนะครับไปขอคะแนนนะครับจ้า อ่าเดินกันต่อครับ ฝากในเด้อจ้าเด้อมามามาเอาของวัดจ้า หอยได้ลูกน้อยว่ะ ว้ายว่าแม่นได้หลานเลยว่าถามเราเอาหลานว่าว่าลูกน้อยท่านโอ้ คนเก่งคนเก่งเลย เออ จ้าคุณน้าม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 าเยี่ยมมายามนี่ <laughs> บรรณาต้อยสวัสดีจ้าคุณน้ามามาจ้า มาหาแล้วเด้อจ้าโอ้ก็มาครับมา จ้ามาเยี่ยมมาหาฮอดบ้านคุณน้า จ้า จ้ามาฮอดแล้วครับมา มานายกเปิดสองห้องมาหาฮอดบ้าน จ้านี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะเออมาแล้วมาแล้วจ้า
มีการมีงานหยังกับมานี่
มาหาครับมาหาจ้า
ตลอดครับแม่ ครับ
จ้า ยางหลายบ้านนะครับมันมืด <laughs> มืดเร็ว มันค่ำเร็วจ้า ฝากนะครับทีมงาน ทีมงานเบอร์เจ็ดถึงสิบสองนะครับทีมงานสทแล้วก็นายกเบอร์สองนะครับ เพื่อการพัฒนาที่ต่อเนื่องนะครับ
ฝากหน่อยนะคะฝากนายกหน่อยเด้อ
อ่าครับผม
ทั้งลูกสาวทั้งลูกเขย
จ้าขอบคุณนะครับจ้า มาแล้วเด้อครับเด้อพ่อมาหาคะแนน <laughs> มาขอคะแนนคอดบ้านเด้อจ้าเด้อมาค่ะมามืดเนี่ยแต่นายมันมืดไว มาหาคะแนนนะคุณพ่อคุณแม่ตาสมาชิกเบอร์เจ็ดถึงสิบสอง สวัสดีครับมาเยี่ยมมายามนะครับเด้อมาคำในจากหน่อย อ๋อ สวัสดีจ้า ไปฮอดบ้านคุณครูอยู่ครับสวัสดีครับไปห้องหาอยู่ จ้าครูมาถ่ายอยู่นี่ จ้าสวัสดีครับสวัสดีครับคุณครูครับจ้าขอบคุณครับจ้า จ้าซอยกันเด้อคุณครูครับขอบคุณมาพัฒนาเด้อจ้า จ้า จ้า จ้าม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 า
เราแล้ว
ได้ลุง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  เจ็ดแปดเก้าสิบสิบสอง โอเคเดี๋ยวมาหาใหม่
จ้า อ่ะ
อีกสามหลัง
เดินกันต่อครับผมอ่ามามา
อีกสามหลังค่ะ
อย่าไปหาพี่น้องนะครับอยู่บ้านทุกบ้านนะครับไปขอคะแนนนะครับจ้า อ่าเดินกันต่อครับ จ้าคุณหมอมาเยี่ยมมายามนะครับ มาขอคะแนนเด้อครับลูกหลานสิพาพัฒนา เจ็ดถึงสิบสองนะครับ สมาชิกสภานายกเบอร์สองนะครับเด้อครับผม
บัตรสองใบบัตรแรกนายกเบอร์สองบัตรที่สองเจ็ดถึงสิบสอง
อ่า
อ๋อลุงอะไรก็เอาเลย
มาแล้วครับนายกมาเยี่ยมนะครับคุณหมอมาหานะครับจ้ามามามา
ร้อยเปอร์เซ็นต์มาเนี้ย
ครับผม ฝากนะครับนายกเบอร์สองนะครับสมาชิกสภาเจ็ดถึงสิบสองนะครับ คุณหมอมาเยี่ยมมาหาด้วยครับเด้อจ้า
ผมทีมงานผมครับเจ็ดถึงสิบสองเลยนะ
จ้าหากคือเก่าหากคือเก่าจ้า
เจ็ดถึงสิบสอง
นายกเบอร์สองจ้าครับผม
สามสิบกว่าปีแล้ว
จ้าไม่ได้ก็บ่ลืมเพิ่นจะดอกเว้า อันตะกี้ไปทูบอันนั้นก็เคยไปทูบด้วยนะ
บ่
อัตเรียนนะ
เขาจะเรียนเออครับเพราะดูดูตั้งแต่มาโดน
แต่ว่าบ่
แต่ว่า
ไม่ก็บ่ทิ่มบ่
แต่ว่าสอทอหมออย่าลืมยาเบอร์เจ็ดห่อสิบสองด้วย
จ้า
ต้องฝากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับแม่จ้าผมมาพัฒนา
พี่น้องครับ หมอสันใจถึงพึ่งได้ครับพี่น้องครับ ตลาดจอมนางต้องขันอยู่พัฒนาต่อไปครับพี่น้องครับ
ทางนี้ครับ
พี่พองพี่พอง เออชวนพักชวนพัก
เบอร์เก้าเบอร์สิบ
ตำนานนะครับจ้า
ยกทีมนะครับ หมอสัน ใจถึง พึ่งได้นะ
ครับ